ดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการลดความอ้วน
เจ้าชายรัชทายาท
จะทำอย่างไรให้ลดความอ้วนแล้วได้ผล
อธิบายให้เธอเข้าใจว่า
เคยได้ยินไหมครับ คนที่เคยลดความอ้วน
ระหว่างนี้ ขอให้เขา
แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ความสุขความจริงซะก่อน
เมื่อหยุดลดความอ้วนปุ๊บ น้ำหนักก็จะกลับมาทันที
เขาไปทางไหนเลยนะคะ
และซ้ำร้ายบางครั้งก็ยังมากกว่าเดิม
สุดๆครับ
การขั้นตอนในการลดความอ้วนอย่างได้ผลนั้นมีเทคนิคง่ายๆคือคุณจะต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ไม่เคยช่วย
เช่นว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยออกกำลังกายเลย ก็ไม่ควรจะหักโหมเริ่มออกกำลังกายภายในวันเดียว
ใช่ เขาเปิดเผยความจริงได้นานแล้ว
แต่
ผมเชื่อ
ถ้าหากไม่เคยออกกำลังกายเลยก็อาจจะเริ่มอย่างช้าๆ
ว่าเขา ความจริงในใจไม่ว่าจะเป็นอย่างไร
เช่น อาจจะเริ่มจากการวิ่งเพียงวันละ
มาได้เลยค่ะ
10 นาทีก่อน แล้วเพิ่มเป็น 15 นาที แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับ รวมถึงการกินอาหาร วิธีที่ไม่ถูกต้องก็คือการอดอาหารทั้งมื้อไปเลย
ข้าต้องการอยู่เป็นสุข
ซึ่ง การ ลดอาหารนั้นควรจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วย เช่นอาจจะกินน้อยปริมาณของอาหารอาจจะแทนที่อดไปเลยก็กินให้น้อยลงในแต่ละมื้อ แล้วก็ทานอาหารที่มีสารประโยชน์มากขึ้น ถ้าเกิดคุณสนใจเคล็ดลับในการ ลดความอ้วนเพิ่มเติมโปรดติดตาม บทกรุณาดูที่ลิงก์ล่างนะครับ เรามีเคล็ดลับเพิ่มเติมให้ที่เว็บ